ดัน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 อย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีทำให้เต็มที่กับพลัง FC ประลองกำลังกับ FC สาวน้อยหน่อยที่งวดเนี้ย <laughs> โอ้โห3 ชั่วโมง 300,000นะครับ ติด 5 มาแรงแล้วภายใน 3 ชั่วโมง ดูเอาเดี๋ยวลุงเอาขึ้นให้ดู เดี๋ยวนี้แล้วว่าลุงอะเปิดกี่เครื่อง แล้วมันขนาดไหน โอ้ย มาเร็ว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 ช่วยกันดันให้ลูกสาวติดหนึ่งมาแรงให้ได้ ภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้ นี่5แล้ว5แล้ว อีกนิดเดียวจะติดหนึ่งมาแรงคิดว่าไม่เกิน อีกชั่วโมงกว่าๆน่าจะติดแล้วเพราะตอนนี้พักเที่ยงนะครับ ดันกันระเบิดเถิดเทิงนะครับ ช่วงพักเที่ยงดูลุงละกัน <laughs> แอบมาทำคลิปซะหน่อย เพราะว่ามันมันนะมันมัน งานนี้เป็นงาน ส่งท้ายลูกสาวไม่น่าลาแล้วก็ พิสูจน์ความรักที่มีต่อลูกสาวจริงๆจังๆใครเป็นเหมือนลุงเม้นมาใคร ไม่มีเครื่องเท่าลุงนะไปยืมชาวบ้านเอามาไว้ลุย <laughs> พักเที่ยงไปเรียกเครื่องเพื่อนมา ดูให้หมดทุกเครื่องเลยนะครับ แล้วก็แชร์ไป แชร์ไปเยอะๆแล้วกดคอมเมนต์ นะวิธีดูบอกวิธีดูนะคนดูไม่ อย่าดู วนก็คือหมายความว่าดูเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายแล้วก็ไปดูเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยสลับกันไปมาอย่างนี้ มันถึงจะนับวิวนะครับถ้าดู ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย แล้วจบแล้วก็ดูซ้ำนับหนึ่งครั้งถึงจะดูเป็น100 ครั้งแต่นับแค่ครั้งเดียวนะครับต้องข้ามไปดูคลิปอื่นหนึ่งครั้งนี่คือหลักการดูไม่งั้นวิวมันจะไม่ขึ้นนะครับไม่งั้นวิวจะไม่ขึ้นดูขึ้นนะครับบอกคุณปู่คุณลุงคุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ตามบ้านนอกนะครับให้ดูเอิ้นฮัก ให้ดูยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายแล้วก็ข้ามไปดู ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น อ้ายแล้วข้ามไปดูสลับกัน ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายกับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง สลับกันไปมาแบบนี้ยอดวิวถึงจะขึ้นนะครับถ้าดูยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องอย่างเดียว วนหลายๆรอบ วิวไม่ขึ้นนะครับวิวไม่ขึ้นมัน YouTube มันนับแค่หนึ่งหลักการนะครับ หลักการนะครับถ้าอยากให้วิวลูกสาวขึ้นเยอะๆก็ดูยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องแล้วก็ข้ามไปดูเอิ้นฮักนางเอกน้อยข้ามไปดูหอบฝันมาหลังหานแล้วกลับมาดูยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น น้องอีกอย่างเนี้ยจะนับยอดวิวนะครับหลักการดูที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องเลย YouTube มันจะนับให้ลุงก็ซัดไปเลยนะครับ4เครื่อง สนุกไป <laughs> ให้รู้ว่ารักกันขนาดไหน4เครื่องนะวนทั้งวันให้มันรู้ไปที่ข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไป ช่วงตอนนี้ยังทำงานอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเลิกงานแล้วเนี่ย จะได้มันกว่านี้นะฮะได้ดูต่อเนื่องปั่นยอดวิวกันเอาให้แบบฮะ โอ้โห ต้องอย่างนี้ร้อง ลิซ่าน้อยเมืองไทยของเราก็คือลิซ่าแห่งวงการหมอรำนะซ่าน้อยแห่งเมืองไทยน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับลูกสาวสุดที่รักของเหล่าบรรดา FC ทุกคน <laughs> ปั่นให้จับปั่นให้ควักเลยเอาแบบ ให้ YouTube งงให้ได้ <coughs> ให้ YouTube งงให้ได้ว่าโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นลูกสาวจะขนาดนั้นนะความรักที่มีต่อลูกสาว หรือน้องอิงเพชรบ้านแพงขนาดนั้นเลยนี่ต่างชาติเอาไป react เลยนะ ช่อง ต่างชาติเอาไป react แล้วอ่ะโอ้โห ไวจริงเลยคนไทยยังไม่ได้ react เลยต่างชาติเอาไปแล้วอ่ะ ปั่นกันคือคนดังนะครับคนดังคนหนึ่งของวงการหมอรำลูกสาวเรานี่สุดยอดก็ต้องช่วยกันปั่นอย่างนี้แหละครับ ปั่นเพราะความรักปั่นเพราะความ เมตตาที่มีต่อน้องที่เรารักเข้าไปเนาะเขาจะรวยยังไงไม่เกี่ยวฉันจะรักไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลไม่มีคำตอบเลิกดูไม่ได้ก็ต้องยังปั่นอย่างนี้แหละ <laughs> ลุงมั่นใจว่าพลัง FC แต่ละคนนี่แบบ ถ้ากดไลค์ได้คนละ10ครั้ง100ครั้งนี่กดกันระเบิดเถิดเทิงตอนนี้1คน1 user กดได้1ไลค์เท่านั้นนะครับกดได้1ไลค์เท่านั้นก็เลยทำให้ ยอดไลค์น้อยก็ยอดคอมเมนต์คนหนึ่งจะ10คอมเมนต์ก็ได้แต่คอมเมนต์เนี่ยจะทำให้ YouTube นำส่งไปกว้างมากขึ้นนะเยอะมากขึ้นคอมเมนต์จะช่วยก็ พวกเรานะช่วยกันนะครับเอาเครื่องเพื่อนมากดคอมเมนต์ก็ได้กดไลค์ก็ได้เครื่องเพื่อนบอกเพื่อนให้กดไลค์ก็ได้เพื่อที่ขยายหรือไม่ก็แชร์เข้าไปในกลุ่ม นะแชร์ไปมันจะทำให้คนอื่นๆเห็นเพลงนี้ด้วยนะครับก็จะทำให้ยอดการดูเพิ่มขึ้นนะแชร์ไป10แชร์5แชร์ทั้งแชร์ทั้งไลค์ทั้งอะไรนะ มันเพลงก็ดีดี กินใจสะเทือนอารมณ์ดีนะครับ ลูกสาวก็ร้องได้ดีมาก ดีเหมือนพ่อโจว่าจริงๆมันมีลูกคอพิเศษอะไรเงี้ยที่ไหลออกมาจากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยยืนหนึ่ง แม่นเขายืนเมา ก็คือแม่นเนาะอ้ออ้ออ้องเห็นไหมมันมีลูกคอพิเศษ ที่ทำให้เราติดตามทำให้เราอยากดูอยาก โอ้โหมันอะอยากมันด้วยอะ ลุงก็จัดเต็มวันนี้จัดเต็มนะครับ มีเท่าไหร่เครื่องไม่พอก็ไปยืมลูกยืมหลานเอามาเท่า <laughs> จัดเต็มไม่ยอมเดี๋ยวลูกสาวหน้าลาเดี๋ยวลูกสาวไม่ติดหนึ่งมาแรงตอนนี้5แล้วนะครับ3ชั่วโมง5มาแรงแล้วก็ 300,000วิวไปแล้ว 300,000วิวไปแล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นไป 500,000 600,000นะถึงจะหนึ่งมาแรงได้ลุงว่านะวันนี้นะ เพราะว่ามีเพลง พี่ลิซ่า ที่ร้องไว้เมื่อวานเนี่ยยังติดหนึ่งมาแรงอยู่ แต่วันนี้คิดว่าไปแน่นอนเพราะพลังสาวน้อย เพชรบ้านแพงหรือพลังน้องอิงนี่ FC นี่พลังแบบยิ่งใหญ่มาก หัวหน้าคณะหลายๆคนหลายๆคณะยอมรับเลยนะ หัวหน้า ค่ายเพลงต่างๆยอมรับว่าพลังของน้องอิงนี่สุดยอด แม้กระทั่งครูสลายังยอมรับเลยว่าบอสโจเนี่ย เป็นคนที่สร้างสปอตไลท์หรือสร้าง เวทีให้กับคนได้เห็น ซุปตาของบอสโจหรือพ่อโจเนี่ยตลอดเวลานั่นก็คือ โซเชียลมีเดียที่เอาคนไปยืนให้เห็นอยู่ตลอดเวลา คนจะปังจะดังก็ต้องอยู่ที่คนปั้นด้วยแล้วก็อยู่ที่ตัวนักร้องว่ามีศักยภาพมีคุณภาพขนาดไหนแล้วก็ หัวใจสำคัญมีครบหมดทุกอย่างยกเว้นไม่มีบุญวาสนาก็จบเลยแต่น้องอิงมีนะครับถึงทำให้มาดังปังแล้วก็ FC รัก FC ชอบได้จนปัจจุบันนี้มันสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆ โอ้โหต้องยอมอะต้องยอมนะเดี๋ยวดู คลิปที่ลุงถ่ายเบื้องหลัง ลุงปั่นยอดวิวดูนะครับว่าจะมันขนาดไหน คลิปเต็มๆที่ปั่นยอดวิวมันมากปั่นไปเรื่อยนะทั้งวันวันนี้ทั้งวันทำแบบนี้ทั้งวันนั้นมีความสุขใครเห็นด้วยใครอยากจะทำลุงทำเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>